ค่ะ
ว
อ่ะมากลับมาเจอกันอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะผม
เป็นไงบ้าง
<laughs> เอ่อติงตองดีค่ะ <laughs> คือเรื่องนี้รู้สึกว่าเบาสมองจริงๆอ่ะแบบตั้งแต่ฟังจากพี่ชอตครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากเล่นเลยเพราะรู้สึกว่าหมีกับซอนก็อยากเล่นเราพูดกันตลอดว่าอยากเล่น
อืม
rom-com
สนุกสนุกดีค่ะพอฟังฟังเรื่องเรื่องย่อจากพี่ชอตมาวันแรกแบบอยากเล่นเลยอยากถ่ายเลย
อืม อืมอยากเป็นตัวเอง
ชอบมากแล้วตอนเวิร์กช็อปเป็นอะไรที่ไม่
ก็ก่อนนะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้หนักเหรอ
ไม่เครียด
โอ้ยก่อนหน้านี้เหรอคะมันก็ฝืนๆนิดนึงนะในฮาร์โมนีอ่ะมันแบบซีอีโอสาวแล้วแบบ
มีความเคร่งขรึม
ใช่
เออ
จริง
เรื่องนี้ก็เป็นเหมือนได้ปลดปล่อย
แต่ ใช่ค่ะแต่มีติดนะเราแรกๆเรามีติด character ของเรื่องฮาร์โมนีมาบ้างเพราะว่ามันเป็นคนรวยเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นดราม่ากับ rom-com เนาะมันจะมีความจริงจังไม่เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่า คือเล่นเรื่องเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ยากเลยที่เจอก็คือรู้สึกว่าจริงๆมันต้องปล่อยสมองยิ่งกว่านี้อย่าไปคิดตามเยอะไม่งั้นมันจะดูเป็นคนเครียดเลย
แล้วก็ในเนื้อบทก็ต้องมีการอินไว้เกิดขึ้น
ใช่ improvise เยอะเลยใช่ว่านะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่รู้สึกว่าโอเคถ้าถ้าเรารู้สึกอะไรเราก็เล่นไหลๆต่อไปเพราะตอนเวิร์กช็อปอะ improvise เยอะค่ะส่วนใหญ่ใช้ improvise มากกว่าไม่อยากไป fix บทเพราะว่ามันเป็น rom-com เนาะถ้าเราแบบ fix บทปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบ
อืมจังหวะ
จังหวะมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แผนถ่ายเขาบอกอะไรประมาณอะไรบ้าง
บอกแล้วแต่หนู เร็วๆนี้เลยอะค่ะ <laughs> เร็วๆนี้เลยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวแบบ
หมายถึงว่าคิวเหรอคะคิวถ่าย เร็วแบบ
เอ้ยแบบหลับตาปุ๊บอุ้ยใช่เลย
เดี๋ยวน่าจะมีการโปรโมทว่าแบบเอ้ยเราถ่ายคิวหนึ่งกันวันไหนแน่นอนมี
ใช่ค่ะ
content เอ้ย content ใช่มี content ลง
คอนเทนต์ค่ะ
อ่ะแล้วตัวเราต้องตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ
ในเมื่อมันความมันมันน่าจะชิลกับบทนี้
อุ้ยมันไม่ชิลนะมันแบบมันเป็นความแบบคือเอ้ยที่สิ่งหนึ่งที่เจอคือตอนที่เล่น comedy อ่ะเราใช้ energy กันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งขี่ควายอยู่กลางทุ่งนาลุยโคลนอย่างเงี้ยแบบโหยมันแบบเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่
นี่การเตรียมตัวคือนี่ครูบอกว่าหัดไปออกกำลังกายบ้างนะ
ให้ไปวิ่งให้ไปอะไรคือถ้าวันนั้นน่ะถ่าย pilot ซีนแรกเสร็จอะ
เออ
หอบต้องการน้ำเดี๋ยวนั้นเลยคือมันเหมือนแบบ
อ๋อ
พูดออกมาจากจากในท้องอะค่ะพูดแบบเยอะอะแต่สนุกดีชอบค่ะไม่ฝืนเลยไม่เหนื่อยเล่นได้ทั้งวัน
เออต้องเรียนเตรียมตัวดูกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเมื่อคืนนี้ไปรับรางวัลกันมา
ใช่ค่ะก็เอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนหนูเพิ่งได้รางวัลมาใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆเมื่อคืนเราเป็นงาน
เป็น change
Change World เนาะซึ่งซึ่งก็แบบเป็นงานชนกันพอดีแล้วก็เพิ่งทราบว่าได้รางวัลมาค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะหมีได้ยินมาว่ารางวัลนี้แฟนๆก็
ใช่ ใช่เป็น
ทุ่มมากๆเลย
เป็นคะแนนโหวตจากแฟนๆ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนแบบทุ่มให้แบบลูกหมีซอนญ่าขนาดนี้นี่ก็เป็นแรงผลักดันในการจะสร้างผลงานดีๆโดยเฉพาะซีรีส์เรื่องถัดไปของพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแฟนคลับยังเหนียวแน่นแล้วก็ยังส่งกำลังใจให้เราอยู่เสมอ
อืม หมีว่าหมีกับซอนอะ แบบ หมีหมีว่าหมีกับซอนมีความแบบหมีเป็นตัวเองในอีเวนต์ว่าแบบอยู่กับซอนแล้วก็อยู่กับแฟนๆด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เราทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นครอบครัวใหญ่ๆของเรา ทุกปีครอบครัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปหาแฟนๆไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่ายังรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องกันเสมอเลยอะ
ใช่ แล้วทุกคนก็ energy เดียวกันหมดเลย <laughs> เหมือนแบบว่าพอเข้ามาเป็น bestie ปุ๊บก็ได้เพื่อนได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วก็มาเป็นเพื่อนกับเราด้วยหนูรู้สึกว่าแบบทุกคนคือเพื่อน
อืม
แล้วเขาบอกกันว่าเมนยังไงก็แฟนก็เป็น
แบบครอบครัวจริง
ถูกต้องน่าใช่ปะคะเกี่ยว
อย่างนี้
ๆลองอ่าน
ไหม
feed ดูได้ค่ะ bestie เป็นเหมือนกันทุก
จริง
แบบนี้
คนเลยใช่
แล้วก็พอมันพอมีซีรีส์เรื่องนี้แฟนๆก็ตามหาแฟนมีตแล้ว
อืม
แผนเป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวยังไง
โอ้ยโอ้
fan con ครั้งแรกของพวกเราแล้วกันค่ะ
โอ้แฟน
เมื่อวานก็เพิ่งประกาศไปเนาะเป็นชื่อชื่อครั้งแรกของเราชื่อชื่ออะไรนะ Be My Valentine ส่วนรอบนี้เป็น
รอบนี้
fan con ชื่อว่า Be My
เออ
รวม
Romance
ใช่ค่ะ
อ่า
หกเดือนหกค่ะเลขสวยด้วย
ใช่กดบัตรวันที่ สี่ เมษายน ซึ่ง fan con มันจะยิ่งใหญ่กว่า fan meet นิดนึง โชว์จะจัดเต็มกว่าเดิม
อืม
จากเดิมที่เป็น fan meet fan meet จัดเต็มแล้ว
อ่า
อันนี้จะเต็มยิ่งกว่า เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
ใช่ค่ะอืม
มากมาย เตรียมตัว
ก็คือโชว์สี่ชั่วโมง
เลยค่ะ
โอ
โอ้โห้ สี่ชั่วโมง
แม่เอาว่าไงล่ะ
น่าจะมีโชว์แบบแม่ชอตกับพ่อเอสอยู่ในนั้นด้วย
เอ
อ๋อ
แบบเต้นด้วยกัน
อ
ได้ได้ได้
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเอ้ย
ถ้าหนูเอาขึ้นมาได้นะทุกคนมันคือประวัติศาสตร์นะคะ
ขอกรี๊ดดังๆเลยได้ไหมถ้าหนูเอาขึ้นมาได้จริงๆนะคะ
เออเออ อันนี้เป็น digital footprint ทุกคนคาดหวังนะ
คาดหวังแล้วคือไม่ได้มาดูลูกหมีซานะมาดู
ทุกคนคาดหวังนะ ดูไม่รู้เหรอ ไม่เอาแต่ก็คือต้องเตรียมตัวเนอะทีนี้พอเป็น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คอนพอเป็นคอนมันก็ต้องมีร้องมีเล่น
ใช่
ใช
มีเต้นมี่โชว์ใช่ค่ะแต่มีก็เชื่อว่าคืออย่างแฟนมีครั้งที่แล้วอะพี่ชอตกับพี่เอสอะให้อิสระในการคิดเรามากๆในการโชว์เนาะทำโชว์ครั้งนี้มันจะแบบมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นอะมีรู้สึกแค่คิดก็สนุกแล้วค่ะว่าแบบอยาก่ใส่ไอเดียของเราสองคนลงไปในโชว์ด้วย
ใช่ ใช คือรอบที่แล้วมันมันสนุกมากจนแบบติดลมอ่ะเต้นเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วรอบนี้คิดว่าน่าจะ เอาให้มันกว่าเดิม เอาให้สุดกว่าเดิม คืออยากให้ bestie ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันมีโจทย์มีโจทย์มาให้หรือยังว่าเราจะยังไงดีมีธีมธีมยังไงดี
อืมตอนนี้น่าจะแบบว่าอุบไปก่อนละกันค่ะอยากค่ะ
ใช่เอามีมีในใจจริงๆอ่ะฟังเพลงปุ๊บเริ่มจดละเริ่มจดว่าอยากได้ไหนอะไรอย่างงี้แต่ว่าอุบไว้ก่อนจะได้เซอร์ไพรส์ทุกคนทีเดียว
เดี๋ยวก็ไปเจอกันเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โอเคขอบคุณครับเอาฝากมันก็เออ
ขอบคุณนะคะอ่ะได้ได้
อ๋อซีรีส์ซีรีส์โหเล่เข้ามาเล่
ตัวที่ที่มาจบ
เดี๋ยวฉันมาฝากเพลง
เข้ามา ซีรีส์เรื่องที่สามของลูกหมีซอนญ่านะคะเฮียกล้าวกับคุณสิคุณแฟนบ้านนอกนะคะจะได้รับชมแล้วเร็วๆนี้นะคะจะเห็นทั้งสัตว์หลากหลายชนิด <laughs> ทุก
นักแสดงเยอะมากเรื่องนี้นะคะ เยอะสุดๆ แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยเลยละกันนะคะ เพลงอย่าอย่าอย่าแล้วก็สาวสนตาเป็นเวอร์ชันของลูกหมีซอนญ่านะคะ คือคือนี่ชอบมากเลย คือมันเมื่อวานคือแบบกลับบ้านไปยัง ฝันว่าเต้นเพลงนี้ <laughs> ฝากทุกคนไปไปไปรับฟังกันด้วยนะคะ รู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ที่แฟนๆ น่าจะชอบกันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยฝากเป็นกำลังใจให้ลูกหมีซอนญ่าด้วยนะคะเร็วๆนี้เจอกันแน่นอน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ